พี่เจพี่เจคะ กริ่งจักรพรรดิแบบนี้รับเช่าไหมคะพี่มีลูกค้าส่งมา
กิ่งจักรพรรดิแบบนี้ เก๊เลยครับ เก๊เลยครับ
เอ้าดูจากรูปก็รู้เลยเหรอคะ
ดูรู้เลยครับมาเดี๋ยวจะสอนแล้วกันว่าแท้เก๊ดูยังไงรุ่นนี้มาเดี๋ยวผมเปิดเทียบให้ดูนะครับ กิ่งจักรพรรดิรุ่นนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าของเขานะครับ สังเกตนะครับว่าองค์เนี้ย เขาจะค่อนข้างมีดินที่เยอะเกินไป จะค่อนข้างเป็นดินที่แบบออกแดงๆนะครับ ซึ่งของแท้ดินสังเกตนะครับ ดินเขาเนี่ยจะออกแบบขุ่นๆนะ จะไม่แดงจะเป็นแบบ แล้วก็ดินจะไม่เยอะขนาดนี้ครับ ดูดิทั้งองค์นี้แล้วก็องค์นี้เลยเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของแท้กันบ้างนะครับ ของแท้เนี่ยเขาจะมีคราบพลายทองนะครับ ขึ้นทั่วองค์แบบเนี้ย ทุกองค์เลยนะครับ ที่เป็นของแท้นะ สังเกตไหมเนี่ย อันนี้ก็จะมีบริเวณมุมนี้นะ ด้านหลังด้วย ทั้งด้านหน้าด้านหลังก็จะมีพายทองขึ้นแบบนี้นะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของกิ่งรุ่นนี้เลยนะครับ เนี่ยจะมีด่างๆ จะมีพายหมดเลยนะ ด้านล่างก็จะตอกคำว่าจักรพรรดิด้วย นี่
แล้วของแท้เนี่ยเขาเล่นกันเท่าไหร่คะ
ก็ตอนนี้ผมน่าจะเช่าได้สักประมาณ 20,000 กว่าบาทแหละครับ 25,000 ขึ้นไป ส่วนหนังสือเล่มนี้นะ ถ้าใครอยาก